อะไรกันเนี่ย โอ้โห ใส่ตาปลอม ใส่แขนปลอม โอ้โห ยิ่งใหญ่ไปแล้ว
แว่นนี้แหละ จะช่วยให้ฉันเห็นความจริงสักที
คุณแอนคะ คุณแอนต้องจับแขนปลอมนี้ไว้ดีๆนะคะ เผื่อว่ามีใครคิดร้าย เอายาพิษมาฉีดในน้ำเกลือเนี่ย ยาพิษจะได้ไม่เข้าสู่กระแสเลือดค่ะ
แล้วมันจะเนียนไหมหมอ
เนียนสิคะ แต่คุณแอนต้องนอนนิ่งๆนะคะ เอาให้นิ่งที่สุด
อุ๊ย พวกเขาคงมาแล้วแน่ๆเลยค่ะ เอ่อ
นี่ต้องเรียกว่า ตาวิเศษแล้ว
เข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีค่ะ
แม่คะ นี่แม่เป็นยังไงบ้างคะ หนูเป็นห่วงแม่แทบแย่นะคะ
การผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ คนไข้ก็สู้ด้วย ตอนนี้รอแค่ท่านตื่น
ขอบคุณนะครับหมอ ขอบคุณมากครับ แม่ครับ แม่จะหายแล้วนะ
ถ้างั้นเนี่ยรบกวนญาติคนไข้หนึ่งคนไปทำเอกสารแล้วก็ทำเรื่องชำระเงินที่เคาน์เตอร์ด้วยนะคะ
ได้ครับ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
พลอย เดี๋ยวพี่ไปเอง ยังไง
เคาน์เตอร์
พลอยดูแลแม่ก่อนนะ
จ้ะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ครับ
ทีละหนึ่งนาทีก็จะดีเหมือนกันนะเนี่ย
แก่ปูนนี้แล้ว ทำไมแม่ไม่รีบรีบตายไปซะเนี่ย แล้วก็ยกมรดกทั้งหมด ให้กับหนู ก็เพราะว่าแม่ช้าแบบนี้ไง มันก็เลยต้องถึงมือหนู หนูไม่ทำให้แม่ทรมานหรอกนะคะ ก็แค่ทำให้แม่ หัวใจวาย แล้วก็หลับไปอย่างสุขสบาย
พลอย ทำไรอ่ะ
เออ <laughs> หนูมาดูสายน้ำเกลือแม่นะคะ เห็นมันหลวมๆก็เลยหมุนๆให้มันแน่นๆนะคะพี่อาม
ดีเลย อ๋อพลอย พี่รบกวนพลอยหยิบบัตรประชาชนของแม่ในกระเป๋าที่วางอยู่บนโต๊ะน่ะพี่หน่อย
ค่ะ
ตอนต่อไปจะเป็นยังไงไปดูกันเลย